สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพิจิก ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง How to คำถามเปลี่ยนทิศคลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวมจากไพ่ทาโร่เมเจอร์อาคาน่าไม่ได้เจาะจงท่านใดเป็นพิเศษนะคะ การทำนายนี้เป็นการทำนายรายเดือน ประจำเดือนตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของผู้ที่เกิดราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกค่ะ ธาตุน้ำ พระอังคาร เลขสาม เป็นดาวเจ้าเรือน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม ของทุกปีค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เรื่องแรกค่ะ เกี่ยวกับเรื่องการงาน การงานของชาวราศีพิจิก ประจำเดือนตุลานี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้าง ขึ้นมา The Template ค่ะ จะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ สิ่งที่คุณหวังที่คุณตั้งใจคนที่ทำงานประจำนะคะ จะได้อย่างที่หวังนะ ก็คือมีเกณฑ์นะคะ จะได้มีเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลง ในสิ่งที่คุณต้องการอาจจะคนที่ทำงานประจำหรือว่าคนทำงานราชการนะคะ มีเกณฑ์โยกย้ายไปที่ที่คุณอยู่ถิ่นฐานที่คุณอยู่อะค่ะ ส่วนคนที่กำลังหางานนะคะ ชาวราศีพิจิกค่ะ มีเกณฑ์ได้งานนะคะ มาจากต่างที่อยู่ที่อาศัยนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือคุณอยู่จังหวัดหนึ่งอาจจะได้อีกที่จังหวัดหนึ่งนะคะ เป็นที่ต่างจังหวัดนะคะ แสดงความยินดีล่วงหน้าค่ะ ต่อไปค่ะ เกี่ยวกับเรื่องการเงินของชาวราศีพิจิกจ้ะ ขึ้นมาค่ะ The Tower เอ่อ จะมีค่าใช้จ่ายแบบกระทันหัน แบบไม่ได้ตั้งรับ ไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ เหมือนจะเป็นต้องจ่ายนะคะ อาจจะเหมือนกับเช่น ซ่อมบ้าน ซ่อมรถนะคะ หรือว่าเรื่องสุขภาพ เพราะฉะนั้นนะคะ พินิจพิเคราะห์พิจารณาดีๆนะคะ กับการใช้จ่ายนะค่ะ อืม ไพ่ขึ้นมาไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ช่วงนี้นะคะถ้ายังไงแล้วนะ ให้ทำบุญค่ะ ทำบุญลงศพชำระหนี้สงฆ์หรือถวายผ้าไตรนะคะ การเงินเราจะได้คล่องขึ้นแล้วก็ดีขึ้นนะคะ จ้ะ ต่อไปค่ะ เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ สุขภาพของชาวราศีพิจิกของเดือนประจำเดือนตุลานี้เป็นยังไงบ้าง เดอะซัน อ่า โอเคขึ้นค่ะ ดีขึ้นนะคะ เอ่อ จะมีเหมือนกับได้รับข่าวดีเร็วๆนี้อะค่ะอาจจะอย่างที่บอกว่าคุณไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องการเงินอาจจะมีเงินฟุกเงินตกตกเบิกเข้ามา สองค่ะ เกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ อาจจะได้รับข่าวดีเร็วๆนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือสุขภาพของคุณก็เคยล้านลานะจ๊ะ ต่อไปค่ะ เกี่ยวกับเรื่อง ความรัก ความรักนะคะของชาวราศีพิจิกนะคะ เดือนตุลาเป็นยังไงกันบ้าง The Star ค่ะ ว้าวว้าวว้าว เรื่องสุขภาพอาจจะไม่เท่าไหร่ เรื่องการเงินอาจจะไม่เท่าไหร่นะคะ ว่าเรื่องความรักค่ะ เพราะฉะนั้นคู่ของคุณนะคะ อาจจะมีการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะคะ อาจจะมาเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะ เพราะฉะนั้นก็คือตอนนี้คู่อุปถัมภ์คุณค่ะ มีอะไรก็คือเอ่อคุยกันนะคะ ติดขัดอะไรยังไงนะคะ ก็คือให้คุยกันนะ ส่วนคนโสดค่ะ มีเกณฑ์ค่ะ มีคนชาวต่างชาติต่างภาษานะคะ ที่มองมองกันอยู่นะ มีเกณฑ์ค่ะ ก็แสดงความยินดีล่วงหน้านะคะ ต่อไปค่ะ ดวงชะตาโดยรวม โดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง ขึ้นมาค่ะ ปัญหาที่เข้ามานะคะ อาจจะเกี่ยวกับเรื่องการเงินเมื่อสักครู่ จะได้รับการแก้ไขจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ จะคลี่คลายนะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือนะ หรือว่ายังไงเนี่ยติดขัดอะไรนะคะ ลองให้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยช่วยเหลือเกื้อกูลกันมานะคะ ลองปรึกษาท่านนะคะ หรือว่าคู่อย่างที่บอกว่าถ้าคู่ก็คือคนที่อายุมากกว่านะคะ คนที่คอยอุปถัมภ์ค้ำชูกันอยู่อะค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะจ้ะ ต่อไปค่ะ ประจำเดือนตุลาคม ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะคะ ชาวราศีพิจิกนะ ค่ะ ขึ้นมาค่ะ The Hierophant มันช่วงนี้นะคะ อะไรที่คุณคิดที่คุณหวังนะคะ จะได้อย่างที่หวังอย่างที่ตั้งใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือว่าเรื่องความรักนะคะ ค่อนข้างดีนะ เพราะฉะนั้นการเงินอย่างที่บอกว่าให้ไปทำบุญ เดี๋ยวอะไรๆจะโอเคขึ้นนะคะ จะคลี่คลายไปทางที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่รอคอยด้วยนะคะ จะได้รับข่าวดีเร็วๆนี้ค่ะ ก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้ของชาวราศีพิจิก ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง พบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม รับฟังคำทำนาย และเพื่อเป็นกำลังใจค่ะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเปิดการแจ้งเตือนในการอัพคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ